สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าข่าวสารเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเทรดตามเทคนิคกันได้นะครับ แต่ว่าจะมีบางตัวเลขนะครับที่เราจะต้องจับตามองนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวเลขเกี่ยวกับภาคตลาดแรงงานของสหรัฐนะครับ ที่จะประกาศในวันศุกร์นะครับ โดยเราจะมุ่งเน้นไปที่ตัว Non-Farm Payroll แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับ ซึ่งคาดการณ์เนี่ยตัว Non-Farm เนี่ยอาจจะออกมาแย่ลงกว่าครั้งก่อนนะครับ ส่วนอัตราการว่างงานเนี่ยจะออกมาเท่าเดิม อันนี้ก็ ให้เราติดตามกันนะครับผม และต่อมานะครับจะมีการประชุมของเฟดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการออกมาแถลงด้วยนะ เบื้องต้นเนี่ยคาดว่า จะออกมาแถลงเนี่ยเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ มีโอกาสว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งถัดไปนะครับ ก็ให้เราติดตามกันนะ เพราะว่าอาจจะส่งผลให้เกิดความผันผวนกับราคาตัวที่เรากำลังจะเทรดได้ โดยเฉพาะ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ดัชนีในตลาด Wall Street นั่นเองนะครับ ส่วน ประเด็นที่สามนะครับ เป็นในเรื่องของการ ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐทั่วไปนะครับ อันนี้เนี่ย มันจะมีการประกาศตัวเลขไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ตัวเลขตำแหน่งงานที่เปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะมีโอกาสที่จะฟื้นฟื้นตัวได้หรือไม่นะ หลังจากที่ต้องเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อที่กำลังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และต่อมานะครับหัวข้อที่สี่ครับ เป็นในเรื่องของตลาดหุ้น Wall Street นะครับ ต้องบอกว่า Wall Street เนี่ย ในไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองเนี่ยโดนเทขายลงมาเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกันว่าไตรมาสที่สามเนี่ยนักลงทุนมองว่าเขาจะกลับตัวฟื้นขึ้นได้หรือยัง เพราะว่าตอนนี้ตลาดรับข่าวเรียบร้อยแล้วว่ามีโอกาสที่สหรัฐจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับ หรือว่ามีเงินเฟ้อที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ตอนนี้ นักลงทุนจะปรับตัวได้หรือยัง อันนี้ให้เริ่มให้เราได้ลองมองดูกันนะครับ เพราะว่าศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาด Wall Street เนี่ยปรับตัวปิดบวกนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ได้นะครับ และสุดท้ายครับ การ ตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คาดการณ์ว่าอาจจะปรับดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งนี้เลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นชั่วขณะนะในวันที่ประกาศดอกเบี้ย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูข่าวในตารางกันนะครับ ว่ามันมีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างจากที่ผมพูดไปนะ แล้วก็ตัวไหนประกาศในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ที่อาจจะต้องจับตาดูก็จะเป็นตัว ซี พี ไอ นะครับของทางสวิสฟรังเวลาบ่ายครึ่งนะครับ ถามว่าทำไมต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวสวิสฟรังเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีนะครับตัวนี้ก็อาจจะส่งผลต่อนโยบายการเงินของธนาคารกลางสวิสฟรังได้เพราะว่าหลังจากที่เขาเพิ่งปรับขึ้นดอกเบี้ยมาแบบช็อกตลาดเหมือนกันนะครับปลายครึ่ง วันนี้ก็ให้ลองติดตามตัวสวิสฟรังได้นะครับสำหรับวันอังคารนะครับก็มีตัว ดัชนียอดขายปลีกของออสเตรเลียนะครับแล้วก็ทางฝั่ง ธนาคารกลางนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยการคาดการณ์นะครับมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดปรับขึ้นจริงๆเนี่ยออสเตรเลียดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นชั่วขณะนะครับก็ให้ระวังความผันผวนในช่วงนั้นด้วยนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผม ส่วนตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นการประกาศตัวเลขของปอนด์นะครับเน้นไปที่ พี เอ็ม ไอ นะครับถ้าอันนี้เป็นตัวเลขที่บอกเกี่ยวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งคาดการณ์เนี่ยก็มองว่าอาจจะเริ่มฟื้นตัวแล้วเพราะว่าคาดการณ์ออกมาเท่ากับครั้งก่อนหมดเลยนะครับถ้ามันออกมาดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยแข็งค่าขึ้นได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคำกล่าวของคุณเบลลี่ด้วยซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคาร บี โอ อี นะครับอาจจะออกมากล่าวเกี่ยวกับตัวเลขที่มันออกมารวมทั้งนโยบายการเงินในอนาคตนะครับซึ่งก็จะส่งผลต่อเงินปอนด์ด้วยนะครับส่วนวันพุธครับก็จะมีตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการก่อสร้างนะครับหรือว่าเป็น พี เอ็ม ไอ อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็สำคัญนะสำหรับสกุลเงินปอนด์นะครับแล้วก็ตอน สามทุ่มนะครับอ่าตอนสามทุ่มจะมี พี เอ็ม ไอ ของอเมริกานะครับแล้วก็ตัวตำแหน่ง ว่างงานเปิดใหม่ของอเมริกานะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจากที่เขากังวลกันเนี่ยว่ามันจะถดถอยถดถอยเนี่ยมันจะกลับมาฟื้นตัวได้ขนาดไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เราติดตามกันเพราะว่าสหรัฐตอนนี้เนี่ยอ่ามันจะมีตัวเลขที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับนะแล้วก็ส่วนในวันพฤหัสบดีครับ อ่ะขออภัยครับเดี๋ยวข้ามกลับมาที่ช่วงเช้าก่อนอ่ะช่วงตีหนึ่งของวันพฤหัสบดีครับจะมีรายงานการประชุมของเฟดด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้ อ่าอาจจะต้องจับตาดูกันนะครับเพราะว่าเฟดอาจจะออกมาแถลงท่าทีเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะปรับขึ้นเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐมันยังไม่ลดแต่ถ้ามันมีท่าทีว่าจะปรับขึ้นมากกว่านั้นเนี่ยหรือว่าช็อกตลาดเนี่ยแน่นอนครับว่าอาจจะทำให้เกิดความผันผวนต่อสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงหกโมงครึ่งนะครับในวันพฤหัสจะมีธนาคารกลางยุโรปจะตีพิมพ์รายงานเกี่ยวกับนโยบายการเงินก็ให้เราติดตามกันด้วยว่า อี ซี บี เนี่ยจากตอนนี้เนี่ยที่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไหมเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตร เอ ดี พี ของสหรัฐด้วยนะครับ ปกติเขาจะประกาศวันพุธนะ แต่นี่เขาเลื่อนมาเป็นวันพฤหัสนะครับ เนื่องจากว่าวันอ่าวันนี้วันจันทร์เนี่ยมันเป็นวันหยุดเนื่องในวันชาติของสหรัฐนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวที่บอกก่อนว่าเอ้ non farm payroll เนี่ยในวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสที่จะออกมาแนวแนวไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อตลาดเหมือนกัน แล้วก็ตัวคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราโฟกัสเลยตั้งแต่ทุ่มสิบห้าจนถึงช่วง ทุ่มครึ่งนะครับ ตัวเลขสหรัฐตกพวกนี้จะค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็ส่งผลต่อตลาดนะครับ ส่วนแคนาดาดอลลาร์นะครับก็ ให้ดูดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับนะก็อาจจะส่งผลต่อตัว แคด ได้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่อยากเทรดน้ำมันนะครับ สินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ ก็จะเลื่อนจากวันพุธมาประกาศในวันพฤหัสนะเวลาสี่ทุ่มนั่นเองครับผม ส่วนวันศุกร์ครับไฮไลท์สำคัญเนี่ยช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ จะอยู่ที่คำกล่าวของคุณคริสตินลากาดนะครับ ซึ่งเป็นประธาน อี ซี บี นะครับ ก็ อาจจะพูดเกี่ยวกับดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรที่ผิดแปลกแปลกจากเดิมก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ได้ผันผวนมาก แต่ถ้าอย่างเช่นว่ามีโอกาสว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะแบบเนี้ยนะครับ อาจจะทำให้ราคาเกิดความผันผวนได้นั่นเอง แต่ว่า ไฮไลท์นะครับที่อยากให้เราติดตามกันก็คาดว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll นั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คาดการณ์ก็ออกมาแย่กว่าครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราดูตัวอัตราการว่างงานด้วยนะครับนะเพราะว่ามันเป็นสองตัวที่วิ่งควบคู่กัน แล้วก็ค่อนข้างจะมีความสำคัญนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ วันนี้เป็นวันหยุดสหรัฐนะ ราคาอาจจะวิ่งไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจกันไปนะครับ ส่วน สาระสำคัญในแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามสรุปเป็นหัวข้อที่สำคัญสำคัญแล้วก็มาวางแผนการเทรดให้ทุกเช้านะครับผมสำหรับข่าวสารอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นนักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan นะครับเขามองว่า ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าสหรัฐกับรัสเซียเนี่ยยังคงมีความขัดแย้งกันอยู่ในเรื่องของการตั้งเพดานราคาน้ำมันนะครับหรือว่ายังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงกันได้ รวมทั้ง โอเปก เนี่ยยังไม่ตัดสินใจที่จะเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่านี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าอาจจะปรับตัวไปถึง สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ซึ่ง อันนี้ส่วนตัวผมผมก็มองว่ามันอาจจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีมาตรการมากมายที่ออกมา กดดันราคาน้ำมันอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับข่าวนี้มันก็เป็นสิ่งที่เตือนว่านักลงทุนเนี่ยมันมีหลายมุมมองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดเนี่ยยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสารหรือว่า fundamental เกี่ยวกับราคาน้ำมันเนี่ยใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีปัจจัยหลายปัจจัยเลยที่ทำให้ทั้งน้ำมันขึ้น แล้วก็น้ำมันลงนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ถ้ามันมีข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้เรา รอวางแผนเทรดกันดีๆครับ อาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนเข้าออเดอร์นะครับ ให้รอดูก่อนว่าตลาดเนี่ยมีทิศทางไปทางไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ